มาค่ะทุกคนวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะทำกินเองที่บ้านป้าเดินมาบอกว่านาไปตักก๋วยเตี๋ยวนะ วันนี้ป้าทำก๋วยเตี๋ยวจัดไปค่ะ เส้นเขาก็จะลวกไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เครื่องมีครบหมดเลย วันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำดำน้ำข้นนิดนึงไม่ใช่น้ำตกนะ ป้าเขาก็จะทำในหม้อหุงข้าวแบบนี้เลยดีเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ามันก็จะเป็นการอุ่นร้อนไปตลอดเวลานะคะ ได้เวลาประกอบร่างค่ะทุกคนเอาทุกอย่างมารวมกันค่ะจะหมูจะลูกชิ้นก็เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ จะบอกว่าป้าใส่หมูจุกๆมาก เสร็จแล้วก็เดินกลับบ้านค่ะทุกคนมาปรุงที่บ้าน น้ำซุปหอมมากค่ะทุกคนปรุงให้มันรสจัดนิดนึงกินจะได้แซ่บๆค่ะ ป้าทำอร่อยมากค่ะทุกคนวันนี้นากินไปสามชาม
ไม่อะคุยกันก็จริงแต่ว่ามันมันเป็นคุยกันแบบที่เป็นเสียงข้างหน้าคือถนนนั่นนี่คือมันไม่ได้แบบเดินทางเดินทางเดินทางบางอันก็ตัดออกไปบางระยะเดินทางต่อ
ไม่มีอะไร พี่ไม่นั่งดูตัวเอง
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงถนนเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่มากกว่าถนนแล้วอะเวลาที่เราเดินทางกัน
ก็มีตอนที่หยุด
เราไม่สามารถ
มากกว่าแต่ Korea มันหาที่ยากแล้วก็แพงด้วย นิปปอนมันราคาพอควร
แต่ไม่เอาไป เอาไปแล้วเอาไป